สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งตัวกันในเมือง Brookhaven กันอีกแล้วนะ แล้วพอเราแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะแอบเข้าไปเที่ยวเล่นในบ้านของเพื่อนเราใน Brookhaven กันเนาะแล้ววันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็น Titan ที วี Man ในเวอร์ชันอัปเกรดที่ฉายแสงหน้าจอสีแดงนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราลบวิกผมกับเจ้าแมวเหมียวออกแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาบของ Titan ที วี Man อันเก่าที่เราเคยซื้อเข้ามานะนะ ซึ่งราคาเก่าที่เราเคยซื้อเนี่ยมันก็ราคา ห้าสิบ Robux นะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่เหมือนเดิม แล้วก็ search ที่ All Accessory แล้วก็พิมพ์คำว่า ที วี Man ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกหน้าจอเข้าไปใส่ค่ะ ซึ่งหน้าจอของ Titan ที วี Man เนี่ยเขาก็อัปเกรดใหม่ มีเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วนะ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่เป็นหน้าจอสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่หน้าจอทีวีสีแดงอันเล็กเนี่ยบนหัวไหล่ข้างซ้ายกับข้างขวาด้วยนะ หลังจากนั้นก็เลือก jetpack อันใหญ่ใส่เข้าไปข้างหลังอีกทีนะคะ แล้วก็ใส่ทีวีลงไปเพิ่มนะ เป็นทีวีบริเวณหน้าท้องของ Titan ที วี Man นะคะ แล้วก็ใส่อาวุธกรงเล็บทั้งข้างซ้ายข้างขวา เอาไว้ด้านหลังของ Titan ที วี Man ด้วยนะ แล้วก็มา search ที่ Catalog ไอ ดี กันต่อค่ะ เราจะพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หก แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ลงไปนะคะ แล้วก็จะได้คล้ายๆกับเสื้อคลุมด้านล่างของ Titan ที วี Man มาใส่ค่ะ แล้วต่อไปก็จะพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า สอง ลงไปอีกทีนะ ทีนี้เราก็จะได้เสื้อคลุมส่วนข้างบนของ Titan ที วี Man มาใส่ค่ะ ว่าชุดมันเท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะพิมพ์ Catalog ไอ ดี หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า หก ลงไปนะ แล้วก็จะได้กางเกงสูทสีดำของ Titan ที วี Man มาใส่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนโมเดลนะคะ ให้เป็นโมเดลผู้ชายแบบนี้ค่ะ มันก็จะดูเหมือน Titan ที วี Man มากขึ้นนะนะ แล้วก็เปลี่ยนสีผิวค่ะ โดยเฉพาะมือเนี่ยให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ หลังจากนั้นก็ไป search ที่ All Accessory กันต่อเลย แล้วก็พิมพ์คำว่า ที วี Man ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอทีวีแบบนี้นะคะ เราก็จะเลือกใส่ป้อมปืนคู่ลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่บนหัวหน้าจอแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะพิมพ์ไปที่ Catalog ไอ ดี กันต่อค่ะ เราจะพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง ห้า สี่ แปด สี่ หก ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ลงไปอีกทีนะคะ แล้วเราก็จะได้พลังแกนกลางบริเวณหน้าอกของ Titan ที วี Man มาใส่ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็น Titan ที วี Man ที่ฉายแสงสีแดงได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามีนัดกับพี่เคนให้พี่เคนอ่ะ เราจะไปตามหาพี่เคนต่อนะ เพราะว่าเรามีนัดไปเที่ยวบ้านเพื่อนกันต่อค่ะ
สายแล้วสายแล้วสายแล้วกำลังจะเลยเวลานัดแล้วยังไม่ได้แต่งตัวเลยรีบแต่งตัวก่อนดีกว่าเราถอดชุดเก่าออกก่อนนะโอ้โหใส่อะไรมาเต็มตัวเนี่ยอ้าวโปจิตะไว้เจอกันใหม่นะชเวฟหัวล้านเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมา search ที่ Roblox Catalog ไอ ดี ว่า หนึ่ง สี่ หก สาม หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม ก็จะออกมาเป็นกางเกงสูทสีขาวว้าวเหมือนชุดนักวิทยาศาสตร์เลยนะเนี่ยแล้วก็ต่อไปเราก็ต้อง search เลขที่ หนึ่ง ห้า สอง สาม แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ห้า คราวนี้เราก็จะได้เสื้อสูทมาเสื้อสูทสีขาวเหมือนกันเลยแถมมีบัตรพนักงานด้วยนะว้าเข้าเขาหน่อยเข้าเขาแล้วก็ยังไม่พอเราต้อง search ต่อด้วย หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม แปด หก ห้า คราวนี้ก็จะเป็นหัวของ ที วี Man นี่จอสีฟ้าซะด้วยว้าหล่อชะมัดเลยแล้วก็ชิ้นต่อไป search เลขที่ แปด สอง หก สอง แป ดหกแปดหกหกศูนย์ ก็จะออกมาเป็นชุดอัปเกรดของ Cameraman นะแต่เราเอามาใส่ให้ ที วี Man นะมันก็ดูเข้ากันอยู่นะแล้วก็ชิ้นต่อไปเป็น เจ็ดหนึ่งสามสี่หนึ่งสามสี่หกห้าสามชเวฟแล้วก็จะได้ชายเสื้อช็อปสีขาวมานี่เหมือนนักวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็ต่อไปสุดท้าย หนึ่งสี่ศูนย์หกสองศูนย์สี่เก้าสองหนึ่งห้า เราก็จะพกปืนไว้ข้างหลังด้วยเผื่อเจ้า Skibidi แอบมาบุกสถาบันวิจัยของเรานะแล้วก็อย่าลืมที่จะเปลี่ยนสีผิวเป็นสีดำด้วยเพราะว่ามือเขาสีดำโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแย่แล้วแย่แล้วจะไปไม่ทันแล้วว่าแต่ว่านัดอ้อมที่บ้านหลังไหนแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วปุ้นปุ้นเฮ้ยพี่เคนรออยู่แถวไหนเนี่ย
อ้าวอ้อมมาแล้วเหรอโอ้โหเราว่าเราช้าแล้วอ้อมช้ากว่าอีกอ่ะโอ้ย
ว่าแล้วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแล้ววันนี้ก็ทะลุแรงแซงนรกไปแล้วนะพี่เคน
มาชนทำไมเนี่ย โอ้โหอะไรของอ้อมมันมันจัดเต็มขนาดนั้นแล้วนะเป็นรถถังเดินได้หรือไงเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนพี่เคนแต่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ทีวีแมนเหรอ
ใช่แล้วเท่เวล่ะ
จะมาสู้ Titan ที วี Man ของเขาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยถ้าไม่มีผู้พี่เคนเนี่ยของอ้อมก็ไม่มีหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนเห็นอะไรข้างหลังปะ
ฮะอะไรเหรอ
น้องเมดน้องเมด
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เราแอบเข้าไปในบ้านน้องเมดกันดีมากเห็นน้องเขากำลังตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านด้วยแหละ
เฮ้ยต้องรอเขาเผลอกันนะอุ้ยดูบ้านหลังนี้สิมีต้นคริสต์มาสด้วย
เขาเริ่มตกแต่งคริสต์มาสกันแล้วนะ
อุ้ยเราก็อยากมีบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมีมั่งแต่ว่าวันนี้ขอแอบเข้าบ้านเพื่อนก่อน
ว้าวดูดิมีบ่อน้ำพุด้วยสวยจุง
โอ้โห บ้านเขาสวยจุง
โอ้โหบ้านหลังเบ้อเร่อเลยนี่มันคฤหาสน์หรือไงกันเนี่ย
มีบ่อน้ำพุด้วยเหรอ
ว้าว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 
เฮ้ยขอเข้าบ้านได้เปล่าเฮ้ยดูท่าทางน้องเมดเขาใจดีนะเขาคงไม่ห่วงบ้านหรอกมั้ง
เขากำลังอึ้งอยู่นะไอ้สองตัวนี้มาทำอะไรเนี่ย
เขาขึ้นเครื่องหมาย question mark บนหัวเลยนะเขาบอกไอ้สองคนนี้มันเป็นผู้ใดกัน
อุ้ยดูน้ำพุสวยจุง
เอ้าน้องเขาตัดหญ้าต่อแล้วอ่ะท่าทางน้องเขาไม่ได้สนใจนะว่าเราเนี่ยมาทำอะไรอ่ะ
เปล่าเข้ามาไล่อ้อมหน่อย <laughs> ยืนขวางให้อยู่ได้
และแอบย่องเข้าบ้านน้องเขาดีมากวิเขารดน้ำต้นไม้เหรอ
โอ้โหอย่าบอกนะว่าฝีมือเขาคนเดียวเนี่ยเรานำต้นไม้ให้ปลูกได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไรอ่ะขอไปรดที่บ้านบ้างดี
สุดยอดเลย
รดแป๊บเดียวต้นไม้โตสูงใหญ่เลยอ่ะไอ้นี่บ้านน้องเขาเหรอมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยสระว่ายน้ำสวยจุง
ไว้ขอเข้าไปว่ายน้ำก่อนนะ
เฮ้ยระวังไฟดูด
เฮ้ยพี่เคนดำน้ำเก่งชะมัดเลย
เป็นกู้หูทีวีมาลงน้ำได้ไงเนี่ยมาออกกำลังกายกันดีกว่าอ่ะฮึบฮึยะ
โอ้ยเขาก็อยากซิทอัพบ้างนะ
ฮึยะสักวันเราจะกลายเป็นไททันฮึยะ
สักวันเราจะมีซิกแพคเฮ้ย
ฮึยะ วันนี้เอาวันแพดไป
up and down up and down เฮ้ยไม่ไหวพี่เคนเล่นแล้วเวียนหัว
ก่อนนะ
<laughs> เราไปดูข้างบนดีกว่า
เล่นแล้วหิวข้าวขาหมูขึ้นมาทันทีเลย
หาดูหน่อยนะดูสิบ้านน้องเขาตกแต่งด้วยถุงเท้าสีแดงวันคริสต์มาสแล้วนะแล้วก็ยังมีต้นคริสต์มาสด้วย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเรามาจัดปาร์ตี้วันคริสต์มาสให้เขากันดีกว่ามา
ระวังกล่องของขวัญไว้ให้น้องเขาดีมาก
เฮ้ยแค่นั้นยังไม่พอต้องจัดหนักจัดเยอะๆ
อืมเดี๋ยวนะจัดเยอะไม่ได้เดี๋ยวลกพี่เคนบ้านคนอื่นเขาพี่เคนไม่ใช่บ้านเราพี่เคน
ไม่เป็นไรบ้านเขาก็เหมือนบ้านเรา
เอาแต่พอดี <laughs> อืมไม่มีความเกรงใจกันเลยใช่ป่ะเนี่ย
นี่เกรงใจแล้วนะเนี่ย
<laughs> นี่ขนาดเกรงใจเหรอเฮ้ยแล้วถ้าเดี๋ยวน้องเม็ดเขาขึ้นมาน้องเขาจะงงหรือเปล่าอ่ะ
นั่นไงอายุยืนมากเลยมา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 แล้ว
น้องเขาบอกเข้าบ้านผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่สองกันเลยเนาะ map ที่สองเขาก็อัปเดต skin ใหม่อีกแล้วค่ะ วันนี้เราออกไปตามหา skin กันเพิ่มดีกว่านะ
คราวนี้ก็เพลงไม่แพ้คราวก่อนเลย
เราจะว่าไปที่ Toilet Base กันค่ะ ตรงนี้ข้างบนเนี่ยรู้สึกมันจะมีโล่สีทองให้เราเก็บไว้นะคะ เราขึ้นไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นเจ้าโถส้วมหรือว่าเป็นพวกคาเมล่าเนาะ
อุ๊ยนี่ไงตัวแรก
มันคือ Spider Rocket Toilet ไหนดูดิหน้าตาเป็นไง โอ้ยดู <laughs> มันปล่อยจรวด missile ได้ด้วยล่ะ
ว้าวอย่างเท่เลยนี่ได้ยิงเลยยิงเลย
ทำไมสไปเดอร์แมงมุมมีแค่สี่ขาเองเหรอ
เจ้าคาเมล่าอยู่ไหนมาให้ฉันยิงซะดี
สี่ขาก็คล่องได้นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิมันปิดตาข้างหนึ่งเหมือนโจรสลัดเลยแหละ เข้าไปดูในฐานทัพลับก่อน เราจะเก็บ Skibidi Fan ได้ค่ะโอ้ยเป็นแบบพัดลมสามหัว
ๆว้าว กำลังร้อนพอดีเลยแต่มันจะเย็นไหมล่ะเนี่ย
มันจะเวียนหัวเกินไปหรือเปล่า
น่ากลัวมากเลย
เราสามารถเพิ่ม volume ระดับมันได้หรือเปล่าอ่ะ ให้มันหมุนแรงๆอะไรประมาณนี้ได้ปะ
มันหมุนใหญ่เลย เห็นแล้วเวียนหัวแทน
เหมือนกับว่ามันจะระบบไฟฟ้าติดขัดหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เราจะ teleport ไปที่ Ruin Town ค่ะ ไปที่ทะเลทรายกันเนาะ ที่ทะเลทรายก็ต้องมีของใหม่ดีหาดูกันนะ
กระดึบกระดึบกระดึบ
ไปตามถนนกัน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ลองสุ่มหาดูก่อนเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงนี้เอง
เดินมาก็เจอเลยนะ มันคือ สองจุดศูนย์ Mark Toilet ดูดิ อ๋อ เป็นหน้ากาก สองจุดศูนย์ เหรอ เฮ้ย ข้างหลังอ่ะ มันคล้ายๆมือของด็อกเตอร์อันตพุทเลยอ่ะ
เออจริงด้วยนี่ไงอย่างนี้ต้องจับสไปเดอร์แมนมาเจือนซะหน่อยแล้ว
แต่ว่าตัวดำไปหน่อยนะ ไม่เห็นมีสไปเดอร์แมนเลยอ่ะ
มีแต่ Cameraman นะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ teleport ไปที่ดูไบค่ะ
ชเวฟล้มล่าง
มารวมร่างได้เปล่า มันสยิมกรีมากเลยรวมร่างแบบเนี้ย
เฮ้ยนู่นไงเจอแล้วถ้าล้มล่างแล้วก็จะมีแปดแขน
ข้างบนข้างบน ข้างบนน่าจะเป็นตัวใหม่นะ เราลองไปเก็บดูก่อนละกัน อืม รู้สึกเดินแบบโคลงเคลงมากเลย เขาคือเรแกนวูแมน
ว้าวอุ้ยคนนี้สวย
ตัวนี้สูงดีเนาะ
อ๋อหมีหน้าเลย
อ๋อมีหน้าด้วยเหรอ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบว่าปากกระบอกปืนเนี่ยนั่นน่ะ <laughs> มีหน้าด้วยดูดิ หน้ายิ้มด้วยนะ
โอ้เขาผอมมากดูแขนเขาดิ
มีท่าเตะด้วย แล้วก็ต่อไปค่ะ teleport ไปที่ฐานทัพของ Cameraman นั่นไง เจอแล้วอันหนึ่ง ขอเก็บดูก่อนนะ เขาคือ Scare Toilet การ์ตูน
เฮ้ยน่ากลัวดูหน้าเขาดิ
อ๋อเป็นหัวการ์ตูนเหรอ
แต่มาให้ฉันหลอกซะดีๆ
อันนี้เขาโขกหัวตัวเองหรือเปล่า เหมือนเขาโขกหัวหรือเขาพยักหน้าเนี่ย หรือเขากำลังจะฉก
ของหัวปอกปอก แล้วก็มีข้างบนอีกหนึ่งอัน
ข้างบนเหรอ ถ้างั้นต้องลองปีนขึ้นไปดูนะ มีจริงๆด้วย อยู่ตรงนี้ เขาคือ Grandpa Laser Toilet ไหนดูดิ โอ้โห
อ๋อหอคุณตา
ใส่หน้ากากกันเลเซอร์มาด้วย
<laughs> คุณตาไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย กระสุนสีฟ้าลองยิงหัวกระสุนด้านด้วย กระสุนไม่ค่อยจะออกเลยนะ
ยิงแสงสีฟ้าเข้าตาไปเลย
ตอนนี้เราก็เก็บอัปเดตครบแล้วนะคะ เราไปต่อกันที่ map ที่สามกันต่อเลยเนาะ map ที่สามเนี่ยก็จะเป็น map ของ The Amazing Digital Circus ค่ะ
ต้องมีตัวสวยๆให้เราเก็บอีกแน่ๆเลย
วันนี้เขาก็อัปเดตอีกแล้วนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างบนเหรอ
รู้สึกว่าจะอัปเดตสี่ตัวล่าสุดนะคะ เราลองขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนนะ ข้างบนข้างบน ข้างบนมันต้องมีแน่ๆเลยแหละ
เฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างบนเห็นแวบๆ
ขอเก็บด้วย ขอเก็บด้วย
ตามมาเลยอ้ามตามพี่เคนมาหมาไม่กัดนะ
ไม่รู้ว่าตัวไหนนะ แต่ว่าเก็บก่อนละกัน นี่ไง ได้ละ
โอ้โห
Ultimate Ganger
นี่อะไรเนี่ย
อืมทำไมมีหลายหัว <laughs> เฮ้ย นี่มัน Wither หรือเปล่าเนี่ยทำไมมีตั้งห้าหัว
นี่มันพยาธินี่นะอ้อม
แต่ว่ามันก็ดีกว่าหัวเดียวเหมือนปรสิตเลยนั่นน่ะ
น่ากลัวมากเลยมันเยอะๆเยอะๆเหมือนกองพยาธิเลย
เป็นหน้ากากที่มีหลายอารมณ์อะเนาะ มีทั้งอารมณ์โกรธอารมณ์ยิ้ม อารมณ์งงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็โมโหด้วย
ไอ้ตรงกลางมันมีลูกตาด้วยแหละ เข้าเหมืองดาวดีกว่า ไปถ้ำดาวดีกว่านะ
ทีนี้ต้องมีแน่ๆเลยนั่นไงมีจริงด้วย
อย่าลืมไปสอยดาวที่ลุมพินีด้วยนะ <laughs> โอเค เก็บตัวใหม่ได้เพิ่ม Star Creator เหรอ
มาเป็นดาวเลย
เขาเป็นน้อง rainbow หรือว่าน้องใส่ลุง
ว้าวสวย
<laughs> มีดาวด้วย
คนนี้สวยจังเลย
แล้วตัวเป็น rainbow ด้วยนะ แล้วมีก้อนเมฆเป็นขาอยู่ข้างล่างด้วยแหละ นี่มีท่าตีด้วย
กระดึงกระดึงกระดึง
สงสัยฝนจะตกกันนะ เพราะว่ามีลุงกินน้ำ <laughs> แล้วก็ teleport ไปที่ outside ค่ะ ไปข้างนอกกันดีกว่านะ
ข้างล่างนี้ก็มีเหรอไหนดูดีอยู่ตรงไหนนั่นไงเจอแล้วอยู่ข้างหลัง
มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ขอเก็บกันนะ ว่ามันคือตัวอะไรเนาะปักดัสซ่าเหรอ
ชเวฟ เฮ้ยเขาคือใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเหมือนม้า
เขาคือใครใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
ม้าตัวสีเขียวเขียว แล้วเป็นลายดอกไม้ด้วยนะ
ว้าวตัวนี้ก็น่ารักนะมีสามตาด้วยนะ
มีสามตาแล้วก็เป็นลายดอกไม้ตัวเขียวๆ มันเหมือนม้านิลมังกรปะเนี่ยเออมันก็คล้ายๆกับม้านิลมังกรเหมือนกันนะ เหมือนกับว่ามันมีอานด้วยนะ ไว้สำหรับให้คนขี่ได้ด้วยแหละ เอาละนะเราจะว้าไปที่โรงละครสัตว์กันนะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้ววิ่งหากันตั้งนานอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหซ่อนสมิธเลย
หลังม่านหลังม่านหลังม่านตรงนี้ นี่ไง เราจะเก็บพอมนี่สลับได้ค่ะ เฮ้ยทำไมเขานั่งยองๆ เหมือนกับแอลในเรื่อง Death Note ล่ะ
เฮ้ยอย่ามาเขียนชื่อพี่เคนนะ
อืมยังหาสมุด Death Note ไม่เจอเลย
สงสัยทำตกนะ <laughs> ดูพร้อมนี่ตัวปกติสิตัวนิดเดียว
อันนี้เขาอาจจะเป็นเวอร์ชั่นของ L ก็ได้นะ แต่ไม่แน่นะ เผื่อบางทีก็อาจจะมียมทูตด้วยก็ได้ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin ไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบตามหา skin แปลงร่างแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราก็ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย